สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มาอยู่กลางป่าข้าวเหลืองๆ ครับพี่น้อง ข้าวเพิ่นกำลังสิได้เกี่ยว มาหยังติครับมื้อนี้ มาหางหนูครับ เห็นข้าวเหลืองๆ เป็นตามีหนูครับพี่น้อง ได้บ่วงมาหลายเติบ มาลองเบิ่งครับ ครั้งแรกของปีครับพี่น้อง ย่างเบิ่งแล้วบ่ค่อยมีดอกครับ มามีอยู่นี่ ฮ้างไปแล้วสามหลังครับ ฮอยคือจั่งฮอยหนูจ๊อก หนูน้อยครับพี่น้อง นี่ ลงมากินน้ำบวกนี่ครับ รถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวอยู่ทางพุ้นครับ มื้อแลงจักสิฮอดบ่ บ่แม่นสิมื้อแลงสิมาฮอดบ่วงเฮาซะบ่ เอาครับ ลองใส่ลองเบิ่งหาได้หนูไปขั่ว เบิ่งฮอยอยู่นี่ก็สิเป็นหนูน้อยหนูจ๊อกแหละครับพี่น้อง หนูตีนต่ำ เอาครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ นี่ละครับพี่น้อง ใส่ข้างคันแทมาหลายหลังแล้วครับ รถเกี่ยวข้าวก็ไล่ดากมาแล้วครับ เอา ถ้าถืกรถเกี่ยวข้าวก็ถือว่าซวยไปเด้อครับพี่น้อง ถ้าบ่ถืกรถเกี่ยวข้าวก็จั่งค่อยมาลุ้นกันครับ ครับ ใส่ไว้นี่แหละครับ เอาขอใส่ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนยามครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ พาพี่น้องมายามบ่วงครับพี่น้อง หลังจากที่หว่างมื้อแลงนี่ครับ ใส่บ่วงไว้ 10 กว่าหลังนี่แหละครับ บ่หลาย มาเบิ่งฮอยหนูบ่ค่อยมีฮอยครับ ใส่ไว้นี่แหละครับ ป่าข้าวที่เพิ่นทันได้เกี่ยวข้าวดอกครับ เขาเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งทางพุ้น รถเกี่ยวข้าวแล่นบึมๆ อยู่หว่างแลงนี่ ลองมาใส่เบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าฮอยหนูเป็นฮอยคือจั่งหนูน้อย คือจั่งหนูจ๊อกนี่ครับ หนูหยังก็เอาครับพี่น้อง ช่วงนี้ ว่าแต่ได้ครับ ไปเบิ่งกันว่าสิหมานบ่ครับ สิพอได้ขั่วได้อ่อมบ่ กับการใส่บ่วงหนูครั้งแรกของปีครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าสิหมานบ่ครับ นี่แนวหมาย หลังแรก ใส่ในป่าข้าว อุ้ย พานอยู่เด้ครับพี่น้อง โอ้ย บ่วงพานอยู่ แต่บ่ถืกครับ โอ้ เดี๋ยวขอใส่ไว้ก่อนครับพี่น้องครับ ยามมาหลายหลังแล้วครับพี่น้อง โอ้ คือสิบ่คือครับบ่วงมื้อนี้ ดูครับ มิดซีรีอยู่ โอ้ย บ่มีหยังเลยครับพี่น้อง หลังนี้ หลังนั้นก็มิดซีรี ผ่านแต่หลังแรกครับ สงสัยหนูบ่ทันได้ออกครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปยามต่อครับพี่น้องครับ ยามให้มันแล้วก่อนครับ อู้ หมานมาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับ หนูใหญ่ครับ ใส่บ่วงบ่ถืก ยามบ่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยลองสั่นตอกเบิ่งครับพี่น้อง ออกอีหลีครับ อู้ ตัวบักใหญ่เลยครับ เบิ่ง อู้ เบิ่งกกหางโลดครับพี่น้อง สั่นตอกออกเสยครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง เสียดายอยู่ ย้อนว่าลองสั่นเบิ่งครับ ออกอีหลีครับ ออกมาสองตัวพร้อม อีกตัวหนึ่งยิงบ่ทันครับ ลองสั่นได้สองตัวเลยครับ อู้ย เสียดาย อุ้ย เอา ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้อง ตั้งใจมายามบ่วง บ่ถืกบ่วงครับ ก็เลยลองสั่นตอกเบิ่งครับ อาวุธลับเฮานี่ครับ ได้กินนำอาวุธลับนี่แหละครับพี่น้อง หมานเสยครับ สั่นตอกครับพี่น้อง อุ้ย ได้ตัวหนูใหญ่พร้อมครับ บักใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งแต่หางโลดครับ เบิ่งแต่หางโลดครับ โอ้ ตอกหมานครับ ลองสั่นเล่นๆ ลองสั่นเบิ่งออกเสยครับ ออกสองตัวซ้ำ อีกตัวหนึ่งยิงบ่ทัน อู้ ได้ย้อนอาวุธลับครับพี่น้อง หมานหมานหมาน ใส่บ่วงครั้งแรกของปีบ่ถืกบ่วงครับ ก็ยังได้กินอยู่ ย้อนอาวุธลับอยู่ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งค่อยมายามบ่วงกันครับ ว่าสิได้ตื่มกันบ่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ข้าวเหลืองๆ พอเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง รถเกี่ยวเพิ่นก็กำลังเกี่ยว มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมายามบ่วง หลังจากที่เมื่อวานนี้ใส่บ่วงไว้ 10 กว่าหลังนี่แหละครับ บ่ค่อยมีหม่องใส่ บ่ทันได้มีหนูครับ เมื่อคืนก็มายามเด้ครับพี่น้อง หมานไปตัวหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ถืกบ่วง <laughs> สั่นตอกเอา สั่นตอกยิงเอาครับ ได้หนูใหญ่ไปตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งยามมื้อเช้าว่าสิได้หมานบ่ ตื่มกันบ่ครับ หลังแรกอยู่นี่แหละครับ โอ้ บ่ผ่านเลยครับ เอา ขอเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับ ยามบ่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บ่หมานครับ บ่วง 10 กว่าหลังบ่ได้จักตัว เอ้ย ยามมื้อเช้าบ่มีหยังเลยครับ ฮอดบ่พาน เอาครับ ถือว่าได้ขัวอยู่ดอกครับ เมื่อคืนนี้ ถ้าบ่ได้ตอกมานำนี่ บ่ได้กินเลยครับ ใส่บ่วงครั้งแรกของปีเฮา บ่ได้ย้อนบ่วงครับ สั่นตอกเอา เอาครับพี่น้อง ลาไปกับบรรยากาศข้าวเหลืองๆ พอเกี่ยวแล้วครับนี่ ข้าวเขาเจ้าเกี่ยวไปส่วนหนึ่งแล้ว มื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็นี่เบิดแล้วครับนี่ เอาครับ มักคลิปนี้จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับ หาอยู่หากินแนวใด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามครับ ช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง สำหรับมื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ